สวัสดีเจ้า อลุ่ย กุ้ย วันนี้น้องเขาก็จะปามาทำเมนูปลาสวายลวกจิ้ม เมนูกับแกล้มแหมแล้ว วันนี้ต้องยกหื้ออาจ๋ารย์สนนะเจ้า ผู้ไปงมป๋ามาจากในหนอง อันนี้น้ำหนักประมาณกิโลป๋ายนะ ป๋าตั๋วนี้ พอได้มาแล้วก็มาทำการชำแหละน้องค่ะ เขาเรียกว่าชำแหละเนาะ ก็คือฆ่าน้องนั่นแหละ แล้วก็หั่นเป๋นชิ้นเป๋นชิ้น เป๋นตอนเป๋นตอน ก็แล้วแต่ความชอบ เอาคงเอาขี้อะหยังออกนะเจ้า อันนี้ก็คนงมก็ต้องเป๋นคนมาชำแหละเองนะ เพราะคนอื่นเยียะบ่จ้าง ต้องยกหื้ออาจ๋ารย์เป๋นคนทำเองหมดเลยนะเจ้า ปี้ๆ เจ้า บ่มีใครหั่นป๋าจ้าง เอาป๋าจ้างเลยสักคน อันนี้ก็คืออาจ๋ารย์เป๋นคนทำเองหมดเลย ตึงงมป๋าแล้วก็ตึงมาหั่นป๋านะเจ้า พอหั่นเป๋นชิ้นเป๋นชิ้นจะอี้แล้ว เฮาก็มาโรยเกลือแล้วก็เอาไปล้างนะเจ้า เพื่อหื้อน้องสะอาดยิ่งขึ้น จะได้บ่คาวนั่นเอง เพราะว่าเฮาจะเอาไปทำเมนูลวกจิ้มนะเจ้า ก็เลยต้องมาทาเกลือแล้วก็ล้างน้องก่อนนะคะ ล้างป๋าก่อน เสร็จแล้วเฮาก็ปิ๊กไปซอยน้องเจ้า หื้อมันเป๋นตอนเป๋นตอน เป๋นชิ้นพอดีคงพอดีคำกั๋นนะเจ้า แล้วแต่ความชอบ อันนี้ก็จะติ้นพอดีพอดี บ่ใหญ่เกินไป บ่เล็กเกินไปนะเจ้า ยกหื้ออาจ๋ารย์เป๋นคนทำหมดเลย <laughs> เมนูนี้นะ เพราะบ่มีใผเยียะจ้างสักคน <laughs> หื้ออาจ๋ารย์เยียะคนเดียวไปเลยนะเจ้า อันนี้น้องก็ขอไปไวๆ เลยเน่อ ปี้ๆ เน่อ ก๋านหั่นป๋าก็ต๋ามนี้เลยนะเจ้า ต๋ามในคลิปเลย ไปทำต๋ามกั๋นได้ หรือใผเยียะบ่จ้างก็หื้อคนข้างบ้านทำก็ได้เน่อ แต่น้องเจื้อว่าทุกคนเยียะจ้างอยู่แล้ว แต่น้องอะเยียะบ่จ้าง <laughs> คนพากย์เยียะบ่จ้าง <laughs> ต่อไปเฮาก็มาเอาน้องกระดงกระดูกอันเนี้ยค่ะ ไปทำน้ำซุปของน้องเนาะ เฮาก็จะบ่ขว้างนะเจ้า เฮากิ๋นได้เลยตึงตั๋ว กิ๋นได้เลยตึงตั๋วนะ อันเนี้ยจะบ่ขว้าง เฮาก็มาซอยหื้อมันเป๋นติ้นเป๋นติ้นเหีย กงๆ ก้างๆ นี่กิ๋นได้หมดนะ แล้วก็ต่อไปก็มาตั้งน้ำเจ้า ตั้งน้ำให้มันเดือดๆ ร้อนๆ แล้วก็ใส่พวกตะคงตะไคร้นะคะ แล้วก็หอมหมู่เนี่ยเจ้า ไปทำน้ำซุปป๋ากั๋น ก็คือเอากระดูกน้องป๋านี่แหละมาทำเป๋นน้ำซุปนะเจ้า ต่อไปก็มาทำน้ำจิ้มเน่อ นี่เลยค่ะ เครื่องเคียงต๋ามนี้เลยนะเจ้า พริก กระเทียมนะเจ้า ต่อไปก็โขลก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 กั๋นเลย โขเลโขเล ตำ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  อันนี้ก๋านทำน้ำจิ้มเนาะ ปี้ๆ เขาจะไปปั่นก็ได้นะ บ่จ๋ำเป๋นต้องมาต๋ำอย่างน้องเขา เพราะว่าน้องเขาบ่มีเครื่องปั่นเจ้า อยู่ในสวน ก็เลยต้องต๋ำเอานะเจ้า เอาเหลือกแบบพอดีพอดีอะ หื้อมันเหลือก เหลือก เหลือกยิ่งดีก็แล้วแต่ อันนี้ต๋ำตามความพอเหมาะนั่นเอง เพราะว่ามีเครื่องปั่นเนาะ ถ้ามีเครื่องปั่นมันก็จะละเอียดกว่านี้นะเจ้า ก็พริกกระเทียมตำตำตำลงไป แล้วก็ปรุงรสตามใจชอบนะคะ อันนี้น้องเขาก็จะใส่มะนาวก่อนอันดับแรกเลย น้องเขานี่มักส้มหน่อยหนึ่ง เขาเรียกว่าชอบเปรี้ยวนะ ส้มก็คือเปรี้ยวนะจ๊ะพี่จ๋า บีบมะนาวลงไปประมาณสองแก่นนะเจ้า สองแก่น อันนี้ถ่ายแค่แก่นเดียวจริงๆ ใส่ไปแล้วตะเกียประมาณสองแก่น แล้วก็เติมน้ำเปล่านะคะ เติมน้ำเปล่าลงไป ยังบ่เติมแต่นะ ยังอย่างอยู่นะ ใส่ชูรส ใส่ชูรสค่ะ เขาเรียกว่าอะไร แป้งหวาน อ่าฮะ ภาษาไทยใหญ่แป้งหวาน แล้วก็ปรุงด้วยหยังแหม น้ำตาลนะเจ้า น้ำตาลนี่ชอบหวานก็ใส่หวาน บ่ชอบหวานก็ใส่น้อยเดียวนะเจ้า อันนี้เฮาแบบต้องครบรสไว้ก่อน ใส่ต๋ามพอเหมาะนะเจ้า ต่อไปก็ใส่น้องอะหยังแหม มาลุ้นขนาดในเวลาทำน้ำจิ้มเนี่ย เพราะว่าบ่ฮู้ว่าอ้ายเขาจะใส่อะหยัง แล้วเฮาก็เป๋นคนพากย์อยู่ตังหลังเนี่ย เฮาก็บ่ฮู้อ้ายเขาจะใส่หยังเนี่ย ใส่น้ำล้างครกไปทีหลัง <laughs> โอเค โคเล โคเล แล้วนี่บ่ใส่เกลือตวยนะ เกลือก็บ่ใส่ ได้แล้ว โอ้โห สีน่ากิ๋นขนาด จริงๆ มาใส่เกลือทีหลัง มาเติมน้ำป๋าทีหลังเจ้า <laughs> ต่อไปเฮาก็จัดจานกั๋นเลยนะคะ กับน้องป๋า เอาป๋าไปเรียงสวยงาม พร้อมเครื่องเคียงตั้งเต๋าค่ะ พร้อมที่จะเสิร์ฟแล้วนะ เมนูจุ่มปลาสวายลวกจิ้ม ปลาสวายลวกจิ้มนั่นเอง อ่ะ คนชิมก็ต้องเป๋นคนทำ <laughs> คนทำก็ต้องได้ชิมคนแรกใช่ไหม อันนี้เป๋นตึงคนทำ เป๋นตึงคนชิม เป๋นตึงคนกิ๋นคนเมานะเจ้า แล้วก็เมาไวขนาดเนอะ พอเมาแล้วก็ไปนอนก่อนเปิ้นละ อ้ายสน อาจารย์สนนะคะ ยกให้อาจารย์สนเลยนะคะ เอาเลยค่ะ กิ๋นเลยเจ้า อ้าปาก อ้ำเข้าไปค่ะ อลุ่ยกุ้ย เหมาะขนาดมันก่อ แม่น มันตึงเหมาะ ทำเองลอ หาป๋าเอง เยียะเองนะเจ้า ไปละ บ๊ายบาย ไปทำตามกั๋นเน่อ ฝากกดไลก์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งหื้อกับน้องขาวตวยเน่อ บ๊ายบาย กริ๊งกริ๊งกริ๊ง